นี่ไม่โดนไม่โดนเกือบโดน เอ้ยมา ตีไปกอง ยายวิ่งเยอะเลยวิ่งเหนื่อยแล้วเนี่ย ฝนกำลังจะตกแล้ว
ขอเล่นด้วย
มาเจ้ายมา ให้ตาเจ้ายมั่งตาเจ้ายมั่ง
0อากงศูนย์ยายหนึ่ง โซตาหนึ่งต้องโซตาสาม
มา
โซตาหนึ่งโอ้ยไม่ใช่0 ต่อ 2โอ้ยจำไม่ได้แล้วว่าได้เท่าไหร่
<laughs> อ้าวหยิบมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาใช่เสิร์ฟมา เสิร์ฟทางนี้นี่ทางนี้เอ้ยทางนั้นแหละ
ที่นี่จะมีลูกบอลลอยเข้าด้วยมันเยอะมาก
อุ้ย
ที่นี่มันจะมีลูกบอลลอยเข้าด้วย
เอามา โอ้แรงเลยตบแรงเลย
เป็นไงเพราะว่ามีลูกบอลลอยเข้าไง
มาพร้อม
ตี
นี่
นี่ไงมีลูกบอลลอยเข้า เอ็ด
สนุกไหมคะเจ้าย
สนุก
สนุก
สนุกมาเล่นก็กงสนุกมา
กายมูเล สกายมูเลห้องสกาย
มา ปึ๊บ
โอ้ยเก็บบอลเหรอคะ
กายเอาสีม่วงนะจะเอาสีฟ้า
แต่สูงจะสนุก จะได้เห็นมันแล้วค่อยๆมันจะค่อยๆลงมา
สากงเอาสีส้ม
เจ็บตัว
กงเอาสีส้มอาปาไปสีเขียว
โอ้ยกลัวโดนน้องไม่มา
น้องไอ้จะให้เราเลิกการแข่งกัน
เอาแล้ว
ให้เราเลิกการแข่งกัน ให้เราเลิกการแข่งกันถ้าใครไกลมากที่สุด
นี่ยาว่าวเรียกนักกีฬาแบดเลยนี่นายว่าวอ่ะ นักกีฬาแบดมินตันเลย
โอ้ยจ้าจะเป็นนักกีฬา
สั่งเขาทำงานไว้
มาแล้ว
เจ้ไม่เห็นเอาของ
เอาแล้ว สนุกสนุกสนุก มันสั้นนะผมไม่ถึง
แล้วมันสวย
ได้สนุกเลยมาไงสนุกด้วย
ส่วนชายสีชมพู เย้
มาเดี๋ยวพร้อม
ส่วนอากงสีส้ม
ลูกบอลมั่งนะลูกบอลตีลูกบอลนะ
ไม่ใช่ ไม่ให้เตะลูกบอล นางอาบอกว่าไม่ได้เยอะ
อ่ะไหน เราบอลแข่งกันบ้างนะน้องเก็บ แข่งพักอันนี้ก่อนเล่นบอลมั่ง เอาวะ
หนึ่งสองสามพักกันเลย
โอ้ยกองไกลกว่าเยอะ เพราะกองตัวใหญ่
และไอแพ้ ไอกับอาสนะ คนละสองกลมกลม
วางให้โดนลูกอะไรดีกว่า
เนี่ยไอส่วนแค่ไอ ก็ต้องสีส้มไม่ก็อยากจะ
อ๋อกองสีส้มไง
แต่ว่าเอาชมพูไปทำตัวเลยนะ
นี่ไงกองสีส้ม
ขนาดรองเท้าก็ชมพู
ลูก
นะ
มีสองลูกแล้ว
จะต้องมีสองลูก เอาคนละอีกหนึ่งลูก เอาคนละอีกหนึ่งลูกพวกเรา
ทีนี้เล่นยังไงกติกาไงครับ
จะนะเอาลงก่อนช่างกับอากงไปเก็บอีกทีละหนึ่งลูก
นี่ ยายอยู่ใกล้เลยอ้าวเมย นี่ตากงตากง เฮ้ยใจใกล้กว่าเอ้ยเมยไปไกลจัง ใจใกล้ ใครชนะ ใจชนะสองแต้ม
เย้
ใจใกล้สองลูก
แค่นี้
น้องเอ๋ยใกล้ น้องเอ๋ยใกล้ที่สุด น้องเอ๋ยใกล้ที่สุด น้องเอ๋ยชนะน้องเอ๋ยชนะ น้องเอ๋ยใกล้แล้ว ไปใกล้เหลืองไหนเนี่ยมีสองเหลืองแล้ว
ได้ใกล้สุดเลย
ใกล้สุด เหลืองมีสองลูกแล้ว
ได้ทำตัวมั่ว
เป็นไงบ้างคะน้องอายน้องเอ๋ยวันนี้เล่นเย็กกะอากงสนุกไหมคะ สนุกเหรอคะไหนยิ้มหวานหน่อยสิ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย อ๋ออย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งให้ Eye Aoei TV ด้วยนะคะ
บ๊ายบายโหน้องเอ๋ยกินขนมอย่างเดียวเลย